เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ ไม่ไปดู ไม่รู้ไม่เห็น เที่ยวเมืองไทยถ้าไปไม่เป็น ก็ไม่ได้เห็นสิ่งที่อยากรู้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ทางรายการพาคุณผู้ชมนะคะ มาสู่สปป.ลาวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทางประเทศไทยก็ได้รับเกียรตินะคะจากทางฝั่งปากเซนะคะ ซึ่งเป็นงานปีแรกครั้งแรกนะคะที่จัดขึ้นนะคะ โดยเรื่องของเน้นของกาแฟเป็นหลักเลยค่ะ จะมีทั้งผู้ประกอบการในฝั่งของสปป.ลาวเองนะคะ แล้วก็ของฝั่งไทยนะคะ ได้รวมผลงานแล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกาแฟนะคะ ซึ่งได้ว่าจริงๆ แล้วหลาย ๆ ท่านก็คงจะเคยได้ยิน แล้วก็อาจจะได้ลองลิ้มชิมรสกันมาบ้างนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราเข้าสู่บรรยากาศของเรื่องของการเปิดกาแฟจริง ๆ นะคะ ซึ่งที่นี่เราก็จะมีผู้ร่วมงานคึกคักมากทีเดียวค่ะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของที่นี่เลยนะคะ ส่วนว่าจะมีกาแฟชื่อดังของเมืองไทยเอง หรือว่าของลาวมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ
งานครั้งนี้เป็นงานเทศกาลกาแฟลาวซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกโดยสมาคมกาแฟลาวพร้อมกันนี้ยังได้เชิญกลุ่มสมาชิกของสมาคมทั้งในส่วนภาคธุรกิจท่องเที่ยวและผู้ประกอบธุรกิจด้านกาแฟจากในและต่างประเทศโดยเฉพาะกลุ่มประเทศอาเซียนมาร่วมงานอย่างคับคั่งได้รับเกียรติจากรองนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวเป็นประธานเปิดงานพร้อมการแสดงวัฒนธรรมบนเวทีที่งดงามอย่างยิ่งค่ะ
งานบุญมโหฬารในครั้งนี้ดำเนินไปเป็นเวลา 3 วันเต็ม นับแต่วันที่24หา26ตุลา
หลังจากพิธีเปิดคณะผู้บริหารกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจในภาคต่างๆที่มาร่วมงานต่างให้ความสนใจเยี่ยมชมในแต่ละบูธมีกลิ่นกาแฟหอมอบอวลชวนลิ้มลองจริงๆค่ะ
บรรยากาศงานคึกคักจริง ๆนะคะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบูธที่ออกในเรื่องของกาแฟด้วยนะคะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ซึ่งมาร่วมงานด้วย แต่ตอนนี้เราสนใจเรื่องของกาแฟในฝั่งไทยด้วยนะคะอันนี้จะเป็นกาแฟโสมเพื่อสุขภาพค่ะเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเลยเหรอคะ
เทพค่ะกาแฟจินค่ะกาแฟจินค่ะ
โอ้หยิบมาชูได้ไงคะ ไงคะ
เราเน้นเป็นกาแฟสุขภาพ
ค่ะ
มีโสม เราเน้นโสม
ค่ะ
บำรุงสุขภาพมาลองตลาดว่า เราก็เน้นว่าโสมเราก็จะชูโสมว่าเรามีเพื่อสุขภาพ
ค่ะ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์กาแฟไทยนะคะ กาแฟชุมพรค่ะ วันนี้ก็มาร่วมออกบูธด้วย สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านเป็นประธานกลุ่มนะคะนี่จะเป็นผู้จัดการค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่จัดเทศกาลของกาแฟของเราเป็นเรื่องของกาแฟแบบไหนคะ
ครับผม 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 เป็นกลุ่มนะครับที่จัดตั้งขึ้นมาเป็นสหกรณ์นะครับแล้วก็ได้ดูแลในส่วนของเกษตรกร นะครับซึ่งเป็นสมาชิกของสหกรณ์เองรวบรวมผลผลิตให้ความรู้ให้หลักการต่างๆนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือในส่วนของขบวนการผลิต
ค่ะ
นะครับก่อนมาเป็นกาแฟต่างๆนะครับชุมพรเนี่ยเป็นจังหวัดที่ ปลูกกาแฟมากที่สุดของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของกาแฟโรบัสต้าครับ
เราเคยได้รางวัลองค์กรดีเด่นช่วยเหลือเกษตรกรที่เราดูแลเกษตรกรทั้งจังหวัดชุมพรเกี่ยวกับกาแฟนะครับ
มาออกบูธมาโชว์ผลิตภัณฑ์ที่ประเทศลาว นะครับก็ถือว่า เป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับก็น่าจะเป็นช่องทางแล้วก็เป็นโอกาสให้ในส่วนของกาแฟของจังหวัดนะครับได้เดินต่อไปนะครับ
ชื่ออะไรนะคะ
กาแฟลาวกาแฟแสบทักษิณ
กาแฟแสบทักษิณ
ทักษิณนั่นซื้อลูกไส้หล่า
ค่ะก็สำหรับที่นี่นี่ได้ทราบว่านำกาแฟจากปากซองใช่ไหมคะค่ะแล้วก็มาผลิตเป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ
แมนอยู่ แม่นสูตรพิเศษของเราเองนี่แหละ กาแฟเหนียวๆนี่
เอาค่ะอย่างของไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่ากาแฟโบราณและของทางนี้เรียก
แม่น ลาวเฮาก็เอิ้นกาแฟบูฮานคือกันหั่นแต่ว่ามันก็แต่ละร้านมันก็สูตรต่างกันหั่นนะ
ค่ะ
ก็สูตรเฮานี่มันก็สูตรเหนียวหั่นนะถ้าว่าได้แวะมาทางปากเซ่ได้ก็มาแวะทางตลาดลาวเฮืองเนาะใจ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะก็คือบ้านพี่เมืองน้องนะคะไปทางไทยเดี๋ยวไปเลี้ยงกาแฟมาทางนี้ก็มาเลี้ยงกาแฟหนูละ
ได้ ได้ได้
ในบูธนี้นะคะก็จะมีท่านผู้บริหารหลายท่านเลยนะคะที่เรียกว่าเป็นรวบรวมของเรื่องของกับผลิตภัณฑ์กาแฟชุมพรนะคะแล้ววันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรมาด้วยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
ในส่วนของชุมพรเนี่ยซึ่งถือได้ว่าเป็นเมืองกาแฟที่สำคัญเลยนะครับแล้วก็มีผลผลิตเนี่ยระดับต้นๆของประเทศนะครับเรามีพันธุ์หลายยี่ห้อมากตอนนี้มีอยู่ถึง10ยี่ห้อ10แบรนด์นะครับแต่ว่า ที่มาสปป.ลาวหรือที่มาที่แขวงจำปาสักวันนี้นำมา5แบรนด์นะครับก็บางท่านอาจจะเคยได้ยินกาแฟถ้ำสิงห์กาแฟเขาทะลุกาแฟชุมพรกาแฟ ST อะไรพวกนี้นะครับก็จะเอาผลิตภัณฑ์มานะครับเป็นลักษณะที่เราแปรรูปแล้ว
ในภาพรวมของเศรษฐกิจชุมชนเป็นยังไงบ้างคะกาแฟเนี่ยช่วยสร้างรายได้ยังไงบ้าง
ครับคือ กาแฟชุมพรเนี่ยนะครับจะปลูกในลักษณะที่เป็นเหมือนพืชแซม นะครับเพราะว่าในส่วนของชุมพรเนี่ยก็คนทราบไปเป็นเมืองผลไม้ทำรายได้ให้กับ ชาวสวน มากพอสมควรนะครับ
รับฟังจากในทางของฝ่ายทางลาวเขาแล้วนะคะเขาบอกว่าเส้นทางของกาแฟเนี่ยอาจจะจัดเป็นรูทเส้นทางท่องเที่ยวด้วยของไทยเราเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวเยอะและชุมพรเนี่ยอากาศก็ดีเราคิดว่าจะ ปรับแผนในเรื่องของไปชมไร่กาแฟและเป็นเส้นทางท่องเที่ยวได้ไหมคะ
อ๋อครับตอนนี้เรามีโครงการอยู่แล้วฮะ โดยได้ประสานกับทางททท.จัดในเดือนธันวาที่จะถึงเนี่ย ซึ่งเป็นช่วงที่ กาแฟออกดอก นะก็จะ นำชมแล้วก็นำเสนอในภาพรวม ชิมกาแฟแล้วก็มาชมดอกกาแฟที่ชุมพรก็ขอเชิญชวน ผู้ชมทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสหรือว่ามีทางเลือกใหม่นะครับว่ามาใต้แล้ว ไม่ใช่เฉพาะไปที่จังหวัดอื่นชุมพรก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพนักนะครับแล้วก็ไปมาสะดวกแล้วมี สถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ
ไร่กาแฟชุมพรไปชมดอกกาแฟเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งใน Dream Destination ด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยค่ะ
นับเป็นงานยิ่งใหญ่ในภูมิภาคอาเซียนเลยนะคะ กาแฟหลายแบรนด์เลยทีเดียวที่มาร่วมงาน น่าจะเป็นอีกก้าวของกลุ่มผู้ผลิตกาแฟเพื่อสู่ตลาดโลกในอนาคตค่ะ
เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ ไม่ไปดู ไม่รู้ไม่เห็น
คุณเห็นอะไรจากการท่องเที่ยว เห็นภูเขา เห็นทะเล
ใช่เลย
หรือว่าเห็นคน เห็นเพื่อน เห็นชีวิต คุณเห็นอะไร
Dream Destination 2 กาลครั้งนั้นความฝันผลิบาน ตระการตากับความงดงามดังฝัน การเดินทางครั้งใหม่จะถูกแต่งแต้มด้วยสีสันของดอกไม้ สักครั้งที่ควรไปสัมผัส เที่ยว 12 เดือนกับ 22 เส้นทางดอกไม้ Dream Destination 2 กาลครั้งนั้นความฝันผลิบาน รับหนังสือ Dream Destination 2 ฟรี ที่สำนักงานททท.ทั่วประเทศ หรือเติมบางจาก E20
เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ ไม่ไปดู ไม่รู้ไม่เห็น
คุณผู้ชมคะและสำหรับในงานเทศกาลกาแฟลาวในครั้งนี้นะคะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะคะ จากในส่วนของสมาคมกาแฟลาว แล้วก็ยังนอกจากนี้นะคะยังร่วมกับทางกาแฟไทยด้วยนะคะ สมาคมกาแฟไทยที่มาร่วมงานกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ทางรายการก็ได้รับเกียรติจากทั้ง 2 ประเทศนะคะ ในส่วนของประเทศไทยนะคะ กับคุณวารีสดประเสริฐค่ะ นายกสมาคมกาแฟไทยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านศรีนุกศรีสมบัติค่ะ ประธานสมาคมกาแฟลาว สวัสดีค่ะ
ສະບາຍດີ
สบายดีต้องใช้ว่าสบายดีนะคะ อากาศดีมากๆค่ะ ตรงนี้ที่เรานั่งกันอยู่ก็คือ ไร่กาแฟแล้วก็เป็นรีสอร์ทด้วยนะคะของที่ศรีนุกนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องขออนุญาตพูดถึงในส่วนของพื้นที่ก่อนนะคะ ว่าสำหรับตรงนี้เนี่ยมีที่มาอย่างไรคะสำหรับในการปลูกไร่กาแฟก็ดีหรือว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวก็ดีค่ะ
ที่นี่เบื้องต้นแม่นสวนกาแฟ ข้าพเจ้านี่เริ่มอาชีพกาแฟแต่1994
ค่ะ
ทำอิฐก็มีแต่ซื้อขายกาแฟส่งออก
ค่ะ
กาแฟดิบ Coffee Trading มาดำหลังมาเห็นว่าคุณภาพของกาแฟที่เฮาซื้อนำทั่วไปหั่นบ่ดีเท่าไหร่
อืม
เราเลยอยากปลูกกาแฟเอง
ค่ะ
อยากมีสวนเอง
ค่ะ
ก็เลยมาเลือกเอาเลือกไปเลือกมาเลยมาตกเขตนี้
อืม
ตกเขตนี้แล้วก็มาคิดว่าเอ๊ะดินมันก็บ่แม่นดีที่สุดสำหรับสวนกาแฟ
ค่ะ
หากมีโอกาสย้อนมันมีภูเขา มีต้นไม้ใหญ่มีโอกาสว่าจะจัดเป็นบ่อนผมพออยู่ได้
ค่ะ
เพราะผมเองเป็นคนที่มักอยู่ใน อยู่ในสวน
ค่ะ
ผมมัก สวนผมมักดอกไม้ผมมัก
ค่ะ
ต้นไม้ จังซั่นผมคือสิพออยู่ได้ คันอยู่บ่ได้แล้วเฮามากวดกาสวนบ่ได้เด้
อืม
เฮาสิไปอยู่ในป่าดิบอยู่บ่เป็น
ค่ะ
จังซั่นจะว่าโอ้คือสิเป็นไปได้ก็เลยเลือกเอา สวนนี้1999 15 ปีแล้ว
ค่ะ
พอ15 ปีแล้ว1999หา2003เราก็เลย ในระยะนั้นมันมีวิกฤตใน ราคากาแฟโลกตกหลาย
อืม
ก็เราเลยหยุด Coffee Trading ส่งออกกาแฟดิบเลยมาเอากาแฟดิบที่เราผลิตจากสวนนี้เองน่ะ
ค่ะ
มาเป็นกาแฟขวา
อืม
ถ้ากาแฟขวาแล้วมันต้องหุ้มห่อ คันหุ้มห่อมันต้องมียี่ห้อ เราจะมาตั้งยี่ห้อจังได๋ ก็เลยเอาชื่อตัวเอง
ค่ะ
เป็นยี่ห้อ มาร์เก็ตติ้งแต่เบื้องต้นเลยเราก็มาคิดว่าเอ๊ะเราต้อง เอาสถานที่นี้มันจุด เป็นจุดโฆษณาของยี่ห้อกาแฟของเรา ก็เลยเอามานำใส่ ที่นี่นี่มันเป็น เครื่องมือของ นโยบายการตลาด
ค่ะ
แล้วจังซั่นมันก็จำเป็นต้องจัดงามขึ้นงามขึ้น ถ้าจัดงามขึ้นงามขึ้นจัดไปจัดมาพะ คนพะเข้ามา พอเข้ามาแล้วก็ เอ๊ะก็ดื่มกาแฟ
ดื่มกาแฟเที่ยวด้วย
ดื่มกาแฟไปแล้วก็ อยากกินข้าว
ค่ะ
กินข้าวก็แล้วดื่มกาแฟก็จัดห้านกาแฟ ห้านอาหาร
ค่ะ
เขาก็อยากนอน
นอนเลย <laughs>
<laughs> อยากนอน <laughs> บ้านผมเองเลยก็ปรับเป็นบ้านพัก
โอ
ไม่อยู่
้
ค่ะ
นี่ขายซะขายห้องนอน
<chuckles>
<laughs>
ห้องนอนก็ไม่พอแล้วก็เอาหลังที่สองอีก
ค่ะ อา
อื ม
ก็หลังที่สามอีก จนถึงวันนี้และวันนี้นะก็เลย ยังจะพัฒนาต่อๆไปเลย
ถามในส่วนของทางสมาคมกาแฟไทยบ้าง
ค่ะ
เรามาร่วมงานในครั้งนี้คิดว่าจะเชื่อมโยงกับกาแฟไทยและกาแฟลาวกับเป็นเส้นทางทัวร์ยังไงบ้างอะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย สำหรับ ส่วนตัวแล้วก็สมาคมเองอะนะคะ
ค่ะ
ก็รู้จักกับท่านศรีนุกมานานมาก
ค่ะ
นะคะตั้งแต่ ท่านศรีนุกเริ่มทำธุรกิจกาแฟ นะคะตั้งแต่สมัยโน้นก็คิดว่า 20 กว่าปีแล้ว
จริงๆ ครับ วันที่20 ปีแล้วเรารู้จักกันนะ
เรา คือตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าทางประเทศไทยเนี่ยเราเป็นผู้ส่งออก
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็มีมาซื้อกาแฟจากลาวเพื่อส่งออกไปให้ทำการตลาดให้กาแฟลาวอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
นะคะแต่ช่วงหลังเนี่ยเราก็หยุดไปนะคะก็ตอนนั้นลาวก็ยังผลิตกาแฟได้ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ค่ะ
นะคะมันไม่เยอะแล้วเขาก็จะมีผู้ซื้อจากฝรั่งเศสมาอะไรมากเพราะฉะนั้น
อืม
ช่วงเริ่มแรกเนี่ยเราก็ช่วยเขาทำการตลาดแต่ช่วงหลังเนี่ยเราก็หยุดไปเพราะว่าเขาก็ช่วยตัวเขาเองได้แล้ว
ค่ะ
นะคะก็เลยหยุดไปนานแต่งวดเนี้ย ทางนี้เขาจัด เทศกาลเป็นครั้งแรกของสมาคมกาแฟลาว
ครั้งแรก
แล้วคุณสิงห์นุกก็เป็นประธานของสมาคม
ค่ะ
ท่านก็ให้เกียรติเชิญทางสมาคมกาแฟไทยมาร่วมงานในครั้งนี้
ค่ะ
เราก็คิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะร่วมกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยของลาวเองเนี่ยผลผลิตเขาเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
เขามีปริมาณผลผลิตที่เยอะจะไม่แพ้ประเทศไทยแล้ว ในขณะซึ่งเราลดลงมาเรื่อยๆ
ค่ะ อื
แต่ความต้องการใช้ในประเทศของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ม ภาพเริ่มมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสที่จะ ทำธุรกิจกับลาว
ร่วมกัน
เพื่อไป ใช้ในประเทศไทยหรือจะส่งออกก็อะไรก็แล้วแต่
อืมค่ะ
นะคะ เราคิดว่ามันเป็นโอกาสอันดี โดยเฉพาะว่า ในปีหน้าเนี่ย เราก็จะเปิด AEC แล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็เป็น พูดง่ายๆว่าเหมือนกับเป็นประเทศเดียวกันแล้วอะนะคะ
ค่ะ
เราก็ควรจะต้องร่วมมือกัน เราควรจะต้องมองไปข้างหน้าในอาเซียนของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นศูนย์กลาง ของกาแฟโลกนะคะ
ค่ะ
เราควรจะต้องเป็นศูนย์กลางที่จะ supply กาแฟส่งมอบกาแฟให้กับตลาดโลกนะคะ
อืม โอ้
มันไม่ใช่สิ่งที่
ยากเกินไป
ยากเกินไป มันเป็นสิ่งที่เรามองเห็นแล้วเราทำได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มันก็ต้องด้วยความร่วมมือของ
สามารถทำได้
พวกเราทุกคนใน AEC นี้
ค่ะแล้วก็ทางท่านเองล่ะคะจะเตรียมนำสมาชิกไปศึกษาทาง กาแฟทางบ้านเราเมืองไทยบ้างไหมคะ
แน่นอน ของเรา การผลิตกาแฟลาวนี่ ว่องไวที่สุด คือผมพูดวันนี้ เรามีอาราบิกามากกว่า ไทยเกือบจะ2 เท่าละ
ค่ะ
หากแต่ว่า เอาไปไหนอ่ะก็เอาไปดื่มอ่ะ ดื่มอยู่ไหนอ่ะดื่มอยู่ไทย <laughs> ผมก็พูดชัดอ่ะชัดเจน
ค่ะ
ว่าการดื่มอยู่ไทยมันก็ต้องมีมาตรฐาน
ค่ะ
ไทยเหมือนกันเรื่องรสชาติเรื่องคุณภาพก็ทั้งฝ่ายไทยผู้จะซื้อ คุณวารีเขาพูดหาตลาดโลกเนาะ
ค่ะ
คือผมเห็นว่าเราเวลาเราไป งานวางแสดงกาแฟ Coffee Exhibition ในโลกนะ พวก East African countries พวก แอฟริกาตะวันออกนะเขาเป็นบูธเดียวเลย
ค่ะ อืม
เขาเป็นบูธเดียว East African Countries Association
อืม
เราร่วมแรงกันก็ได้เห็นไหม
อืม
ไปเปิด
เออ
นโยบายของสมาคมกาแฟในปีต่อไป มันเชื่อมโยงกับ ประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ในขอบ AEC
ค่ะ ก็คิดว่าในอนาคตอันใกล้นะคะก็จะมีทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวเชื่อมโยงด้วยแล้วก็ชูในเรื่องของเส้นทางกาแฟเป็นหลักด้วยนะคะเดี๋ยวต้องขออนุญาตท่านนะคะได้ไปชมไร่กาแฟที่ศูนย์ด้วยนะคะเพราะว่าจะได้เห็นบรรยากาศทิวทัศน์ท้องที่ด้วยว่าเป็นยังไงบ้างขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ ไม่ไปดู ไม่รู้ไม่เห็น
คุณเห็นอะไรจากการท่องเที่ยว เห็นภูเขา เห็นทะเล หรือว่าเห็นคน เห็นเพื่อน เห็นชีวิต คุณเห็นอะไร
Dream Destination 2 กาลครั้งนั้นความฝันผลิบาน ตระการตากับความงดงามดังฝัน การเดินทางครั้งใหม่จะถูกแต่งแต้มด้วยสีสันของดอกไม้ สักครั้งที่ควรไปสัมผัส เที่ยว 12 เดือนกับ 22 เส้นทางดอกไม้ Dream Destination 2 กาลครั้งนั้นความฝันผลิบาน รับหนังสือ Dream Destination 2 ฟรี ที่สำนักงานททท.ทั่วประเทศ หรือเติมบางจาก E20
เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ ไม่ไปดู ไม่รู้ไม่เห็น
เรื่องของกาแฟระหว่างไทยและสปป.ลาว มีการเชื่อมโยงสู่ธุรกิจด้วยดี ซึ่งนี่ก็จะเป็นผลดีในภาคของการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงระหว่างกันมาโดยตลอด
จริงๆแล้วอุบลราชธานีเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางการเดินทางนะฮะการคมนาคมอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่ามีทั้งเครื่องบินนะครับทั้งรถประจำทางนะครับแล้วก็รถไฟด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่านะฮะใครจะไป ยังประเทศลาวนะฮะก็จะเป็นเส้นทางที่จะเดินทางไปทางช่องเม็ก นะครับแล้วก็เดินทางต่อไปทางแขวงจำปาสักนะครับซึ่ง ประเทศลาวเนี่ยจริงๆแล้วมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมรดกโลกอยู่หลายแห่งนะฮะ มีอย่างเช่นปราสาทวัดภูแหล่งท่องเที่ยวประเภทน้ำตกก็หลีผีคอนพระเพ็งนะฮะซึ่งเป็นโปรแกรมที่นักท่องเที่ยวนะฮะนิยมแล้วก็บริษัททัวร์เนี่ยก็ขายโปรแกรมนะฮะเดินทางเข้าไปที่ประเทศเรานะฮะเป็นจำนวนมากอยู่แล้วนะครับแล้วรวมถึงในเรื่องของไร่กาแฟนะฮะก็เป็นโปรแกรมที่บริษัททัวร์นำเสนอขายให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับในทางกลับกันเนี่ย นอกจากประเทศลาวแล้วเนี่ยก็ยังมีประเทศใกล้เคียงอย่างเช่นลาว เวียดนามนะครับเวียดนามก็จะมี จังหวัดคอนตูมนะฮะซึ่งอยู่ใกล้กับอัตตปือนะครับ แล้วก็ จังหวัดพระวิหารก็ของกัมพูชานะครับรวมถึงถ้าจะไปทาง แขวงสาละวันนะครับก็สามารถที่จะเดินทางตรงไปยังเมืองเวนะฮะซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักของเวียดนามด้วยเพราะฉะนั้นกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาทางเวดานังนะครับ ดานังแล้วก็ตรง เขาเรียกอะไรเนาะฮอยอันเมืองฮอยอันเนี่ยก็จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะฮะบริษัททัวร์ของเวียดนามนี่ก็มีจำนวนมากอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไอการเดินทางในทางกลับกันเนี่ยคนไทยไปเที่ยวลาวเยอะแล้วนะครับกลับกันนี่ก็ทางเวียดนามเนี่ย นอกจากคนเวียดนามเองซึ่งมีประชากรกว่า 80 ล้านนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่นิยมเดินทางเข้ามาทาง เมืองหลักเมืองดานังเมืองฮอยอันนะครับก็สามารถที่จะมีโปรแกรมขายเข้ามาผ่านประเทศลาวแล้วก็สู่ประเทศไทยได้นะครับของเราเรียกได้ว่า เป็นประตูนะฮะของอีสานใต้นะฮะสู่จากประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการเดินทางเนี่ยนะฮะก็บริษัททัวร์นี้ก็เริ่มมีการขายโปรแกรมนะฮะอันหนึ่งก็ขายออกไปอีกส่วนหนึ่งก็เรามีความ ร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านนะฮะกลุ่มสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวของแขวงจำปาสักรวมถึงจังหวัดคอนตูมนะฮะคอนตูมนี่ก็อนาคตนี่ก็เราก็จะเป็นเมืองคู่มิตรกับทางอุบลราชธานีก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะ จังหวัดกวางนำนะฮะซึ่งอยู่ติดกับเมืองดานังนะฮะอันนี้ก็เรา มีการเซ็น MOU นะฮะเป็นเมืองคู่มิตรกันแล้วนะฮะกวางนำนี่ก็จะมีเมืองฮอยอันนะครับซึ่งเราก็จะมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันรวมถึงในเรื่องของด่านชายแดนนะครับก็จะมีการ เขาเรียกส่งเสริมจะผลักดันให้เป็น ตรงช่องอันมานะฮะซึ่งติดต่อกับกัมพูชานะฮะก็ตอนนี้ก็จะพยายามผลักดันให้เป็น เขาเรียกอะไรด่านสากลนะฮะซึ่งเส้นทางเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เขาพระวิหารนะฮะก็เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ
จากงานเทศกาลกาแฟลาว เราได้มีโอกาสเที่ยวชมพื้นที่ท่องเที่ยวของลาวใต้ในอำเภอปากซอง อากาศดีมาก และมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ด้วยค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะน้ำตกสวยมากเลยค่ะ แล้ววันนี้เราก็ได้ไกด์กิตติมศักดิ์นะคะพี่โทเลค่ะสวัสดีค่ะ
สบายดีสบายดียินดีต้อนรับ
ค่ะ ทักทายอย่างเป็นทางการเมื่อสักครู่พี่โทเลก็แวะไป
เจ้า
สวนชาไร่ชานะคะ
เจ้า เจ้า
ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ขึ้นชื่อของปากซอง
ตอนนี้เฮามายืนอยู่เขาเอิ้นว่าน้ำตกตาดเยื่อง คนลาวว่าตาดเยื่องนะคนไทยจะเอิ้นว่าเลี่ยนผา
เลี่ยงผา
นะน้ำตกเลี่ยนผาตรงนี้บ่ไกลมาจากปากเซ่แค่40 กิโลเมตรเท่านั้น
40 กิโล
เฮาก็สิมาฮอดน้ำตกตาดเยื่องที่สวยงามแบบนี้ อากาศอยู่นี่สิเย็นตลอดปี
อืม
บ่มียามร้อนอยู่นี่
ค่ะ
แล้วก็แถวนี้ชาวบ้านเขาก็สิปลูกชากาแฟ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลังจากมาเที่ยวน้ำตกแล้วเขาขึ้นไปเขาก็ไปกินชากินกาแฟรวมถึงแล้วก็มองนี่ก็สิมี
ค่ะ
สวนดอกไม้นะเดี๋ยวจะน้อยเขาจะขึ้นไปท่องเที่ยวถึงสวนดอกไม้
อืม ดอกไม้ด้วย
ครับ ใช่
ค่ะแต่ว่าตรงเนี้ยเนี่ยสำหรับอย่างหนูเองเคยมาก็หลายครั้งแต่ไม่เคยมาถึงตรงนี้สำหรับในส่วนของคนไทยแล้วส่วนใหญ่จะชอบมาเที่ยวในพื้นที่ตรงนี้มาถึงนี่กันเยอะไหมคะ
อ๋อ มองนี้เพิ่งเปิดโตยังบ่โดนเพิ่งเปิดโตมาได้2
อ๋อ
ปีเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวจะบ่ค่อยรู้จัก
อืม
เพราะฉะนั้นต้องแนะนำว่าให้ชื่อไว้ว่าจะไปน้ำตกตาดเยื่อง
อืมค่ะ
มาง่ายใส่เวลาแค่40นาทีก็มาฮอดจากปากเซ
ค่ะ ค่ะ
มาใส่เวลาตรงนี้ก็จะประมาณ1 ชั่วโมง
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาลงไปข้างล่างนี่มันจะงามแห้ง
อืม
มันจะ <coughs> มีน้ำพุ่งกระจายเป็นแบบเป็นไอหมอกอ่ะ
ค่ะ
อยู่ข้างล่างนี่แล้วมันจะมีภูเขาน้อยๆอยู่นี่
อ๋อเหรอโอ
ภูเขาน้อยๆขึ้นไปนี่เขาจะไป
้
สำหรับคู่ฮักนี่สิมาแบบ
ว้าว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 
มาต้องแต่งงานกันแน่นอน
อ๋อค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเนอะค่ะ
เนาะ ไป
ไป
ยังไม่มือกันเลยจ้ะ
ไปเลยไปเลย
ใช้เวลากับเส้นทางลงบันไดเพื่อไปสู่น้ำตกสักเล็กน้อย พอได้ออกกำลังกาย แต่ก็คุ้มค่ากับความประทับใจสายน้ำตกตาดเยืองแห่งนี้ค่ะ
เรามาอยู่อีกหนึ่งบริเวณนะคะที่ ปลูกกาแฟโอ้โหเยอะมากเลยค่ะพี่เท่าไรคะตรงนี้คือเป็นส่วนหนึ่งของ
ครับ
ปากซอง
ปากซองไฮแลนด์ครับ
ปากซองไฮแลนด์เลย
ที่นี่จะเป็นนักธุรกิจจากประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเอ่ยชื่อแล้ว ทราบว่าหลายท่านคงจะรู้ชื่อนะครับคุณเจริญนะครับ
โอ้ค่ะ
ที่ เจ้าของกิจการเบียร์ช้างนะครับท่านได้เป็นเจ้าใหญ่ที่สุดที่บุกมาที่เมืองปากซองที่มาทำ
ค่ะ อืม
ไร่กาแฟนะครับบริเวณที่เรามองเห็นนะครับ แถบนี้นะครับของคุณเจริญนี่อยู่ประมาณ10,000 กว่าไร่นะครับเฉพาะไร่กาแฟนะครับ
ค่ะ
มีทั้งเริ่มปลูกและที่ด้านโน้นปลูกได้ผลผลิตแล้ว
โอ
แล้วก็ที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็จะ
้ กำลังขยายต่อ
ครับกำลังจะเตรียมปลูกครับเตรียมปลูก
โอ้โหใหญ่มาก
นะครับ ครับ
การสัมปทานนี่หมายความว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของเลยใช่ไหมคะ
ครับการสัมปทานก็คือแล้วแต่สัญญานะครับของเจริญนี่ก็อยู่ประมาณ
อ๋อ
25-30 ปีนะครับถ้าสมมติว่าเราได้ผลผลิตดีมีกำไรรัฐบาลลาวเก็บภาษีได้เยอะ
ค่ะ
เขาก็จะให้เราสัมปทานต่อไปเรื่อยๆครับ
อ๋อค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็จะมีคณะผู้ประกอบการอะไรกันนะคะก็จากทั้งฝั่งไทยแล้วก็ทางลาวเองนะคะก็มาร่วมกันรับฟังข้อมูลซึ่งจริงๆมันก็เป็นผลประโยชน์ที่เอื้อเฟื้อระหว่างกันนะคะไปเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันดีกว่า
ใช่ใช่ครับ ครับผมครับ
ปากซองไฮแลนด์นำพาคณะเยี่ยมชมกระบวนการผลิต ขั้นตอนการดูแลต้นกาแฟ ที่สามารถลดจำนวนคน แต่ได้ผลดี รวดเร็ว และเปี่ยมไปด้วยคุณภาพค่ะ
ทั่วบริเวณนี้นะคะเรียกว่าก็เป็นในส่วนหนึ่งของภาคธุรกิจของไทยนะคะที่มาลงทุนอยู่ที่สปป.ลาวในเขตนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถติดต่อเชื่อมโยงเป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงต่อกันได้นะคะเดินทางครั้งใดก็อย่าลืมด้วยนะคะหลงรักประเทศไทยแล้วก็หลงรักเพื่อนบ้านของเรากันด้วยเหมือนกันนะคะรายการต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ ไม่ไปดู